ย่านติดโควิดว่าซั่นก็เลยแวง <laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องครูอัมอีกแล้วพี่น้อง เอ้า <laughs>
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้มื้อหยังมีแต่มื้อหัวมื้อนี้ โดย
คนเนาะ
เจ้า
ทั้งลุงบอยพร้อม แล้วก็
เจ้า
ทีมงานลุงบอย แล้วก็
เจ้า
แม่แพรพร้อมเบิดทุกผู้ทุกคนนะ
เจ้า
ที่ว่ามี
นี่เปียกกันสิลูก
เมตตาได้มาช่วยลูกช่วยหลานอุปถัมภ์
นี่
ชูในครอบครัวผู้ข้า
เจ้า
ภูมิใจในชีวิตของผู้ข้า ที่ว่ามีเมตตาได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์นำชู
เจ้า
เลี้ยงลูกซอยผู้ข้า ผู้ข้าก็ดีมกดีใจหลายๆ
สบายดี
โดย
สบายดีป้าลุง
จ้า
ครั้งแรกในชีวิตของผู้ข้า
โดย แม่น
แล้วก็บ่เคยเห็นแบบนี้
โดย
แล้วก็ได้ แล้วก็ภูมิใจในชีวิตจนเว้าบ่ออก
โดย
แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุงทั้งเบิดทุกคน ทั้งแม่แพรพร้อมที่ว่าฝาก
เจ้า
เลี้ยงเด็กๆ มื้อนี้เนาะ
เจ้า
ก็ได้ฮับแล้ว
น้องแพตตี้
ทุกอย่าง
เจ้า
แล้วก็ดีมกดีใจหลายๆ ลูกหลานทางนี้ก็ขอให้แม่แพรอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีกินดี ขอให้เงินคำหลั่งไหลมา
สาธุ สาธุ สาธุ
มันสิล้ม
สาธุ
พ่อใหญ่
นั่งลง
มีเมตตาได้มาฝากมาช่วยเหลือ
หาพ่อบ่นะ ไปไหน
ทางพัทยา
เจ้า
ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ลูกหลานก็ยังบ่ได้ลืมได้
โดย
แต่ว่าได้แล้วแล้วว่าหลานสิลืม หลานก็บ่มีวันลืม หลานก็อวยพรให้ทุกเทื่อนอน
เจ้า
เบิดทุกผู้ทุกคนที่ว่าได้มีเมตตาได้มาช่วยเหลือลูกหลาน ลูกหลานก็บ่เคยได้แบบนี้ แล้วก็คนผู้ถ้าว่าลูกหลานบ่มี
บ่แบ่งเอาแค่
ป้าลุงก็ชีวิตของผู้ข้า
แบ่งให้ตัวเองน้องแน่
สิเป็นจังไดเนาะ
เจ้า
แล้วก็ลุงบอยก็ว่าได้มาเป็นสะพานบุญให้
โดย
แล้วก็ทางป้าบัวไลพร้อม แล้วก็
เจ้า
ดีใจที่สุดที่ว่าผู้ข้าก็บ่จัก บ่ฮู้ว่าสิตอบบุญแทนคุณเพิ่นได้จังใด
เจ้า
แต่มีแต่ว่าผู้ข้าสิพยายามว่า เป็นคนดี สองมาแล้วสิฝึกลูก
เจ้า
ผู้ข้ามีนอน มีมื้อหนึ่งผู้ข้าได้คิดว่า อยากได้รูปภาพนี้ แต่ว่ารอลุงบอยมาหาซะก่อน อยากได้รูปว่า ที่ว่าป้าลุงได้มาสร้างอุปถัมภ์นำชูให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ว่าทั้งเฮือน แล้วก็ทั้งห้องน้ำ ทั้งรถไถ
ทั้งเฮือนยังบ่ได้
เจ้า
ยังบ่ได้
อยากถ่าย
อยากได้เฮือนอีกหลังหนึ่ง
เก็บไว้ อยากให้ลูกว่าใหญ่
ลูก
ลูกใหญ่มาแล้วให้เขาเบิ่งว่า ปี 2000 เท่าใดที่ว่าป้าลุงได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์นำชูในครอบครัวผู้ข้า
เจ้า
ผู้ข้าก็อยากเก็บเป็นอนุรักษ์ไว้ อยากให้ลูกให้หลาน
น้องแคนสิไว้เฮ็ดไผ
แต่
เจ้า
บ่ได้ฮู้
เอาไว้เลย
อยากได้ฮูป อยากได้ฮูปผู้ใดเนาะ
ลุงบอยบอก
อยากได้เบิดทุกผู้ทุกคน ทั้งลุงบอย แล้วก็ทีมงานลุงบอย
เจ้า
แล้วก็ทั้ง
โอ้ ง่ายๆ คือฮูปผู้ที่มาช่วยเหลือ และทั้งฮูปครอบครัวพร้อม
โดย
โอ้
อยากให้ลูกใหญ่
เป็นอนุรักษ์ไว้ให้ลูก
เป็น
โอ้ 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 โอ้
ป้าลุงได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์นำชูในครอบครัวผู้ข้า ตอนที่ว่าปี 2000 เท่าใด
เจ้า
ลูกเขาใหญ่มาแล้วก็
บ่ เพิ่นอยากให้ลูกนับถือลูกหนาไปตลอด
เจ้า เจ้า แม่น
ลูก
โอ้
มีผู้ใหญ่ใจดีได้มาช่วยเหลือเฮา
โดย
ทั้งลุงบอยพร้อมเพิ่นมาเป็นสะพานบุญให้
เจ้า
ก็ได้มาช่วยเหลือเบิดในทุกคน ทุกคนนั่นแหละ ทั้งแม่พร้อม
เจ้า
แล้วก็ทั้งป้าอำ แล้วก็ป้าบัวไลเนาะ
เจ้า
มามื้อแรกกับลุงบอย
เจ้า
ก็ดีมุกดีใจหลายๆ มีอยู่มีกินทุกวันนี้ แต่ว่าผู้ข้าอยากได้ฮูปนี่แฮงที่สุด อยากเก็บเป็นอนุรักษ์ไว้ว่า ตอนที่ว่าปีของป้าลุงได้มาช่วยเหลือ
เจ้า
ตอนความทุกข์ยาก อยากเก็บไว้ให้ลูกเบิ่งป้าลุง แล้วก็
เจ้า
สิปรารถนาให้ป้าลุงเบิ่งนำ
โอ้ โดย โดย โดย
อวยพรให้ป้าลุงเบิดทุกคนให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อป้าลุง
สาธุ
ก็ขอให้ติดตามชมเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
โดย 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 โดย
หลานนี่ก็ภูมิใจที่สุดแหละ แต่หลานก็สิพยายามว่าเงินที่ป้าลุงมาสร้างให้เนาะ ถ้าว่าเหลือซื้อข้าวต้มขนมลูกหลานสิเก็บไว้เป็นอนุรักษ์ไว้ สิไปทำทุนต่อว่า ให้มีผลประโยชน์ให้แก่ลูก
โดย
แล้วก็ฝีไม้ลายมือที่ป้าลุงได้มาช่วยเหลือ ค่อยก้าวไปทีละน้อย
โดย โดย โดย
หลานก็กำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดหยังจั่งสิบ่หลุดจม หลานก็อยากทำป้าลุง
โดย
ก็ภูมิใจที่สุดก็คืออยากได้ฮูปป้าลุง อยากเก็บฮูปไว้ว่าเฮือนที่ป้าลุงได้มาสร้างให้ แล้วก็ทั้งไร่นา ทั้งห้องน้ำ แล้วก็ทั้งเล้า ทั้งรถไถ เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งรถ
เจ้า
ทั้งรถถีบ
บ่ลูกกินแล้วลูก บ่แม่นถุงยาง
ป้าลุง
โดย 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 โดย
กินแล้ว เส้น
โดย โดย โดย
หยัง
โดย
แล้วก็จะห่อหั่นแหละ กินโลด บ่แม่นถุงยางน่ะ
นอน
เห็นบ่
ไกลนะ
กินได้นะ
อยากเก็บรูปภาพนี้ไว้ป้าลุง
โดย โดย
ให้ป้าลุงเบิ่ง แล้วก็ให้ลูกผู้ข้าเบิ่ง
โดย
เพื่อว่าเขาใหญ่มามีความรู้สึก และตอนเด็กเขายังเด็ก และมีป้าลุงได้มาช่วยเหลือ
โดย
ผู้ข้าก็อยากทำบุญช่วย ป้าลุง ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ขอให้มี
สาธุ
ความสุขความเจริญเด้อให้งามคือดอกไม้นี่ป้าลุงกะเบิดสุผู้สุคน
สาธุ
ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองเฮาจะร่ำเจริญเบิดทั่วประเทศเด้
สาธุ สาธุ
อ สาธุ
สาธุ
โควิดก็ให้หายไวๆตอนนี้ก็ผู้ข้าก็สิพาลูกกินลูกซี้น
สาธุเอากินซะ แม
มาเด้อ่แม่แพรกินลูกซี้นเด้อป้าลุง
น
เอิ้นแม่ลูก
ทั้งลุงบอยพร้อม แล้วก็ทีมงานลุงบอย
เอิ้นแม่แพ้กินเลย
เบิดสุผู้สุคนหั้นแหละ สาธุ
แพตตี้ได้กินแล้ว
สิพาลูกกิน
แพตตี้ได้กินแล้วแม่แพ้เอ้ย
โดย แพตตี้น่ะว่าย้านบ่อิ่มว่าซั่น
รอบ่รอยังเลย
แม่น
อยากกินแต่หนึ่งซุปหมดแล้ว
บ่รอหยัง สองถ้วย อันป้าอำผัดหมี่ให้เพิ่นกิน ทีแรกน่ะว่าย้านบ่อิ่มว่าซั่น เบิดสองถ้วยผู้เดียวเพิ่น
ผู้ก็ไอ้ซอยหอมไหมลูก
เอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้ามาแล้วกะ เพิ่นอยากได้รูปพี่น้อง
โดย
คือลุงบอยพร้อมทั้งทีมงานเพิ่นพี่น้อง
โดย
และก็พร้อมทั้งครอบครัวของเพิ่น ง่ายๆ คือเพิ่นอยากได้รูปมาเป็นที่ระลึก เพื่อบ่ให้ลูกของเพิ่นนี่ลืมบุญคุณ
แม่นพี่น้อง
ของผู้ที่ช่วยเหลือหั้น
แม่นเพิ่นก็จะให้
เนาะ
โดย แล้วก็
ลูกนับถือไปตลอด
แม่น อยากให้ลูกนับหน้าถือตา
อยากนับถือไป ตลอดในชาตินี้ว่าซั่นซะป้าลุง
แม่นแม่นแม่นเพิ่น
ที่ว่าได้มาช่วยเหลือลูกหลาน
เห็นครอบครัวเพิ่นน่ะทุกข์ยาก แล้วเพิ่นก็อยากให้มีรูปภาพไว้เก็บเป็นที่ระลึก
โดย โดย
เพื่อ
โดย
สำนึกถึงบุญคุณหั้นแหละพี่น้อง
โดย
เนาะ
อันนั้นลูกมันสิเหี่ยแล้ว
เพิ่นอยากแยงลุงบอยพร้อมทั้งทีมงานของเพิ่น
โดย
ได้มาช่วยเฮือน ช่วยห้องน้ำ ช่วยเล้า
โดย
งัวควายหมูหมาเป็ดไก่ในเฮือนของเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างย้อนพ่อแม่พี่น้องอุปถัมภ์นำสู่
โดย
เนาะ เพิ่นบ่ได้ลืมบุญคุณพี่น้อง ก็คือเพิ่นอยากได้รูปเนาะ
โดย
ไว้เป็นที่ระลึก เพื่อให้ลูกจดจำเนาะ
จดจำความจำไว้เพื่อว่า
ผู้ที่ยังน้อย เนาะ อาจจะบ่จื่อ
ตอนเขายังเด็กๆป้าลุง
บ่ได้แจ๊ะบ่ได้จิ้มน้ำจิ้มบ่ลูก
อาจจะบ่รู้จักเนาะคือน้องโดนัทหั้นแหละ
เขาใหญ่มาแล้วก็
มันเผ็ด
เขาอาจสิฮู้ผู้ใด
แม่นแม่น
ที่ว่ามีความฮู้ แล้วก็บ่ลืมบุญคุณป้าลุง
แม่น
ผู้ข้าก็
อุ้ย อันนั้นคือถือผ้าดวงใหญ่แท้ลูก
พาลูก
เอาไว้ลูก
ป้าลุง
ฝน
ผู้ข้าก็เว้า
ตกพี่น้องเอ้ย
แม่นฝนตก
บ่ออกป้าลุง
กินโลด
สบายดีป้าลุง
ฝนตกเลย
จ้า จ้า กินโลด กินโลด
แพตตี้นะบ่สนหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่กินอย่างเดียว
<laughs> แม่น เฮาบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว คือมื้อนี้ก็ได้กินผัดหมี่กับลูกชิ้นพี่น้อง
กินอิ่มแพตตี้
เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้องเนาะ
ฝากช่องนี้แด่เด้อป้าลุง
โดย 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 ฝากช่องแม่แพ
ยังจะบ่ได้ไปหาเพิ่น โควิดก็อันนั้นแน่
แม่น โควิดระบาด
ย้านแน่
แม่น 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 จั่งใดก็อย่าลืมเนาะ ลุงบอย ฮักษาสุขภาพแด่เด้อ เดินทางไกลขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเนาะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดี จ้า